ของขวัญที่ดีที่สุดของผมก็คือเนี่ยมีลมหายใจอยู่ <laughs> ชีวิตมันแค่นี้แหละ มันอยู่รอแค่รอวันตายแค่นั้นเอง อาจจะยังไม่ปลงถึงขั้น 100% แต่เราก็ฝึกฝนตัวเองวันที่16เราถูกหวยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้ว ดีแป๊บเดียวอ้าว
บวชจริงใช่ไหม
หลวงพ่อบอกผมว่า อย่าพึ่ง
ดี
ครับ
<laughs> เป็นเรียกว่าวันเกิดแล้วก็แฟนมีด้วย
ใช่ครับใช่
เออเป็นไงบ้างฮะวันนี้บรรยากาศ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ตึกแกรมมี่ครับ <laughs> ก็ดีใจครับ ที่จะได้เจอทุกคน ที่ได้เจอพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงผู้เพิ่นเสียสละเวลามากเนาะ
อืม
ดีใจครับที่ทุกคนให้ความสำคัญกัน เรียกว่าต้องให้ความสำคัญกันแหละ
อืม อืม
นะครับ เพราะว่าเสียสละเวลา
คนกันมาร้อยพันชีวิต
ไม่ถึง <laughs> รับ 60 คน
<laughs> เออวันนี้ 60คนแสดงว่า60คนก็จะได้
ครับ
exclusive แบบเต็มที่เลยวันนี้
ครับที่จริงแล้วความพิเศษมันก็ผมอยากให้ทุกคนมาเจอกันแล้วก็คุยกัน
อืม
เล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา31 ปีให้ฟังบางคนก็รู้จักผมแค่ผิวเผินรู้จักแค่ผลงานยังไม่รู้จักว่า
เออ
ลำเพลินเป็นอะไรยังไงก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็พิเศษก็คือได้ฟังเพลงใหม่ผม
อืมอืมอืม อืมวันนี้วันแรก
ทำเพลงใหม่ วันนี้วันแรกได้ฟังเพลงใหม่
เออแบบสดๆ
ใช่ฮะ
<laughs> เอาพูดถึงอายุเรา31ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง30ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็มีทั้งทุกสุขทุกสิ่งทุกอย่างเวียนวนมาให้เราได้พิสูจน์ชีวิตได้ท้าทายกับ ความรู้สึกของการที่จะเป็นมนุษย์คนหนึ่งได้แหละ
อืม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 
เรารู้หมดรู้เห็นหมดแล้วว่า ชีวิตมันแค่นี้แหละ
เออ
ชีวิตมันแค่นี้จริงๆ มันไม่เกินนี้ละ
อืม
มันอยู่รอแค่รอวันตายแค่นั้นเองชีวิตคนเรา
อันนี้มันเป็นผลพวงจากการที่เราศึกษาธรรมะอย่างแท้ถ่องแท้ด้วยหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ถึงเราถึงคิดได้
น่าจะใช่เพราะว่าที่จริงแล้วธรรมะมันก็คือมันไม่ใช่ศาสนาหรอกมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและอยู่มีอยู่จริง
เออเออเออ อืม
พิสูจน์ได้จริงเป็นจริง เนี่ย มันเห็นหมดเหมือนว่า เราก็ถ้าพูดจริงๆก็แบบครูบาอาจารย์ ผมไปปฏิบัติธรรมมาหลวงพ่อก็บอกว่า
อืม
นี่แหละเราจะ มีชื่อเสียงมีเงินทองมีอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแค่ไปตายนั่นแหละ
อืม
มีไปตายนั่นแหละ <laughs> มีแค่ไปตายนั่นแหละ
มันก็เลยทำให้เราคิดได้กับชีวิตแล้วก็เรียกว่าปลงเลยไหม
ไม่อาจจะยังไม่ปลงถึงขั้น 100% แต่เราก็ฝึกฝนตัวเองเราก็ มองเห็นเพื่อนๆมองเห็นทุกคน พวกเพื่อนฝูงคนที่มารักเราคนที่ไม่ชอบเราอะไรต่างๆเราก็มองมันเป็นเมตตาไปหมด
อืม
เราก็มองว่านี่แหละคำเดียวเลยแค่ทุกคนก็รอวันตายกันทั้งหมดนั่นแหละมันไม่เกินกันหรอก
อืม อืมแสดงว่า31ปีไม่ได้มีของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเอง
ของขวัญที่พิเศษที่สุดอะสำหรับผมก็มีชีวิตอยู่นี่แหละ <laughs> ดีสุดละ
<laughs> เออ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 แต่31เองนะ
ครับก็ดีละ
เราคิดถึงเรื่องแบบ ชีวิตหลังความตายอะไรเลยขนาดนี้เลยที่ลำเพลิน
ถ้ามันเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันมากกว่า
อืมอืมอืม
ยังไม่คิดถึงหลังความตายหรอกเพราะว่า ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตายมันเป็นยังไงหลังเป็นไงหรือก่อนเรามันเป็นยังไงแต่ที่รู้ก็คือว่าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วมันไม่ฟุ้งซ่าน
อืม
เราไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะดีจะร้ายหรือว่าอะไรต่างๆมันผ่านมาละเราเกือบ
อืม
เราไปโดนรถชนโดนอะไรมามันผ่านมาละ
อืมอืมอืม
เราไม่คิดมากกับมันละ หรืออนาคตมาไม่ถึงเราอาจจะ ดีก็ได้หรือร้ายก็ได้เราก็ไม่เก็บไปคิดให้มันบาดระแวงใจตัวเองเราคิดแค่ว่าเราอยู่กับปัจจุบันเราคุยกัน
อืม
เนี่ยอยู่ต่อหน้ากันเนี่ย
อืม
คุยกันตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดละ
อืมก็แสดงว่าของขวัญให้ตัวเองไม่มีแต่วันนี้ให้แฟนๆอย่างเดียวเลย
ให้แฟนๆของขวัญที่ดีที่สุดของผมก็คือเนี่ยมีลมหายใจอยู่
<laughs> เออ
<laughs> มาเจอกับทุกคนนี่แหละ
เออเอาพูดถึงก่อนหน้านี้เห็นแบบว่าไปปฏิบัติธรรมมาเพิ่งกลับมาเลยใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ครับก็ก่อนวันเกิดมันว่างพอดี
อืม
จากวันที่ผมถ่าย MV เสร็จวันที่7วันที่8ผมก็เข้าวัดไปจนถึงวันที่12ก็ไปอยู่วัด
อืม อืม อืม
ไปอยู่กับหลวงพ่ออยู่ที่ วัดตาดเข่ง
ยังไม่ได้ทิ้งงาน ร้องเพลงอะไรอย่างนี้จนแบบเข้าไปศึกษาธรรมะแบบเต็มตัว100%อะไรอย่างนี้ไหม
ที่จริงแล้วผมก็ไปเรื่อยๆผมก็ไป เวลาว่างผมก็จะไปวัดไปอยู่วัด
อ่า อืม
ไปก็ฟังไปนั่ง สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา
อืม
ฟังหลวงพ่อสอนบ้าง
อืมเราไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรถึงขนาดต้องไป
ไม่มี
คือเหมือนกับช่วงนี้เราแบบโอ้โห
คนคิดมากส่วนมากคนจะคิดว่าคนที่เข้าวัดเนี่ยจะเป็นทุกข์
อืม
จริงๆมันก็เป็นทุกข์จริงนั่นแหละ ถ้ามีความสุขมันก็เข้าหรอกมันคิดไม่ถึง
อ่าเออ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 
เพราะว่าแต่บางคนก็เข้าไปมันก็คลายทุกข์ได้มันเห็นได้
อืม
ถ้าเรามีตังค์ เรารวยอยู่เราก็อยากไปเที่ยว
อ่า
ใช่ไหมล่ะ เราก็อยากไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นแล้วก็หาความสุขสบายทางโลกก่อนนะแต่คนที่เข้าวัดส่วนมากคนจะมองว่าเป็นทุกข์ที่จริงแล้วบางคนก็ไม่ได้ทุกข์หรอกแต่
อืมอืม อืม
จิตใจมันน้อมไปอย่างนั้น
อืม
มันอยากไป
อืม
มันรู้มันเห็นมันก็อยากไป ศึกษาเพิ่มอะไรนั้น
แต่ความสุขทางโลกเราผ่านมาหมดแล้วทุกอย่าง
ครับก็ มันก็แค่นั้นแหละครับ
เออ
สุขแป๊บเดียว
เราดูปลงชีวิตมากๆเลยนะพี่ลำเพลิน
สุขแป๊บเดียวมันก็ทุกข์
เออ
ทุกข์ก็ทุกข์แป๊บเดียวมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่จบสิ้นหรอกเราสมมติว่าวันที่16เราถูกหวยอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เราก็ดีใจแล้วดีใจแป๊บเดียวอ้าวไม่พอจ่ายค่าเลย
มันดีไปแป๊บหนึ่งอะเนาะ
ครับ
เออเห็นล่าสุดไปสักมาด้วย
อะไรนะครับ
ไปสักมาด้วยหรือเปล่า
สักอ๋อผมสักนานแล้ว
สักหน้าพระ
นี่ครับเนี่ยสักรูปหลวงพ่อไว้
ด้วย เออ มีแผนจะไปสักอีกไหม
ก็ไม่แน่ครับเนี่ยครับมีสักรูปแล้วก็สักอยู่
อืม
ตากับยายอยู่ตรงนี้
อืม
สักไว้
ไม่ได้มีแผนว่าจะไปเพิ่ม
ไม่ครับ
แต่
เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มก็เดี๋ยวจะเห็นเอง <laughs> ไม่แน่นอนหรอก
<laughs> เออแต่คิดไว้
ก็คิดไว้อยู่ครับแต่
เออ
ส่วนเรื่องไปปฏิบัติธรรมอะไรก็ไปเรื่อยๆอยู่บ้านก็ปฏิบัติได้
อืม เราโดนห้ามบวชจริงใช่ไหม เพราะว่าเราอยากจะบวช
คือ หลวงพ่อบอกผมว่า อย่าพึ่ง แต่ไม่ได้ห้ามนะแต่บอกว่า ชีวิต ยังสร้างประโยชน์ให้กับ ทางโลกได้อยู่
อืม
หลวงพ่อบอกอย่างนี้
อืม
ยังสร้างประโยชน์ให้กับทางโลกยังสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับผู้คนได้เยอะอยู่
อืม
ก็ทำไปก่อน
อ่า
ทำไปก่อน
ก็เลยยังไม่ได้คิดว่าเออจะต้อง
แต่ระหว่างนี้เราก็ ศึกษาไปด้วย
อืม
เข้าวัดอยู่เรื่อย
แต่แฟนก็ยังจะได้เห็นหน้าเห็นตาอยู่เนาะ
ๆเห็นอยู่ครับ
ไม่ได้หายใช่ไหม
ไม่ได้หายไปไหน
<laughs> เออ
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละถ้าคิดถึงกันก็เจอกันอยู่แล้ว
เออ
ครับแล้วก็ทำงานอยู่เรื่อยๆจนวันไหนที่มันรู้สึกว่า
อืม ฮะ
ผมหายไปนั่นแหละก็คือ ไม่เจอกันละ
ผมอยู่ในวัด <laughs>
อยู่ในวัดละ